สำหรับเทคโนโลยีถัดไปก็คือ AMD FreeSync Technology นะครับ ซึ่ง FreeSync Technology นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดอาการภาพซ้อนหรือภาพฉีกขาดในนะครับ ซึ่งคอเกมน่าจะรู้กันดีว่ามันจะเป็นยังไงครับ หรือที่เรียกว่า screen tearing นะครับ และยังช่วยลดอาการinput lag นะครับ หรือการกระตุก ซึ่งทำให้ภาพนั้นลื่นไหลครับสำหรับการทำงานครับ นี่คือ ภาพตัวอย่างในกรณีที่ เราไม่ได้เปิด FreeSync นะครับ ก็จะเป็นการทำงานของ VSync แทนครับ ซึ่ง VSync จะทำงานโดย ครับFreeSync จะสั่งให้ มีการ refresh หน้าจอครับสำหรับ refresh ก็คือการคำสั่งในการสร้างหน้าจอใหม่ ในความเร็วที่คงที่นะครับ ซึ่งจะทำให้มีประสิทธิภาพความเร็วที่สูงสุด แต่ว่า GPU นั้นยังสร้างหน้าจอหรือเฟรมถัดไปยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาพกระตุก หรือภาพติดติดขัดขัดๆนะครับ แต่ถ้าเปิด FreeSync ขึ้นมานะครับFreeSync ก็จะทำการประสานงานกับ ตัว GPU ให้ GPU นั้น สร้างเฟรมถัดไปไว้ล่วงหน้าแบบว่าพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว และเมื่อถึงเฟรมถัดไปก็จะ เปิดไปได้เรื่อยๆก็เลยจะทำให้ภาพนั้น smooth และไม่ติดขัดนะครับผม เป่าดี กดไม่ไป
เดี๋ยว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 
ครับสำหรับตัวต่อไปคือ 4K Resolution Support ครับ ก็ตามชื่อนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ รองรับ ความละเอียดของจอภาพระดับ 4K นะครับ ซึ่ง ความ4K นั้นเพื่อนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือ จะมี 4K หรือก็คืออยู่ที่ 2,304 คูณ 4,960 พิกเซลนะครับ คือพูดง่ายๆคือยิ่งพิกเซลเยอะนะครับ ก็ยิ่งทำให้ภาพนั้น มีรอย ปะหรือรอยตัดแบบขั้นบันไดที่น้อยลงทำให้ภาพนั้นดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับผม ครับสำหรับ เทคโนโลยีถัดไปคือ Frame Rate Target Control นะครับ หรือความหมายคือควบคุม frame rate นะครับ frame rate คือในกรณีตัวอย่างก็คือเวลาเราเล่นเกมเวลาเรามี การ์ดจอตัวที่แรงๆ ตัวอย่าง ตัวสเปคสูงๆ แต่เราเล่นเกม ที่ว่าใช้ frame rate ต่ำๆหรือพวกประมาณเกมออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้ frame rate เยอะนะครับ แต่ว่าตัวการ์ดจอ จะ ถึงแม้เกมจะใช้ frame rate ที่น้อย แต่การ์ดจอนั้นจะทำงานเต็มประสิทธิภาพทำให้ เกิด การเปลืองพลังงานครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะช่วยในการควบคุม frame rate ของ เกมทำให้ ใช้ frame rate ใน ระดับที่พอๆกับเกมนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความประหยัดพลังงานครับ ครับผม